ฟักทองไทยค่ะทุกคน ดูนู่นนะ มันเลื้อย มันจะเลื้อยไปนู่นเลยทุกคน เดี๋ยวครูหนิงจะได้ดึง <laughs> มันเลื้อยขึ้นไปบนกำแพงบ้านไหม <laughs> โอ้ย ดู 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 ดูฟักทอง นี่ค่ะ นี่ ดู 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 จะได้กินแล้ว มันมีหลายลูกอยู่นะ ต้องตามหา นู่นลิลลี่ ลิลลี่อยู่นู่น <laughs> จะได้แกงก่อน นั่นไหมเนี่ย กลับไทยเป็นเดือนจะได้กิน ต้องกินก่อนละ มีอีกไหมจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ <laughs> อีกลูกหนึ่งอยู่นู่นนะ มันเลื้อยไปนู่นนะคะ นู่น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  นี่อีกลูกหนึ่ง เอาอยู่ไหน เอาคือเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย เอาไป เอาไม่ตาฝาดหรือไง โอ้ย อยู่ไสล่ะ เอาบ่แม่น <laughs> ครูหนิงตาฝาด อยู่ไสล่ะ โอ้ยเนาะ ลูกหนึ่งอยู่นี่ โอ้ย เอาเปาะอยู่นี่ อากาศกลับมาอุ่นขึ้นทุกคน โอ้ย ดูพริกยักษ์ครูหนิง พริกโจลอง พริกงู เป็นงูเหลือมแล้วบ่นะปีเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวเก็บกันอีก เก็บไปแล้วนะทุกคน โอ้ เนี่ยมันดกปะนี่เลย อุ่นกลับมาอีกแล้ว โอ้ ดีใจ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ กลับมาอุ่นขึ้นแล้วทุกคน อันนี้ครูหนิงใส่ เผื่อว่าตกค่ำมามันจะเย็นๆหน่อยนะคะ แต่ดีมันอุ่นขึ้น มันมีแสงแดด อู้ เมื่อกี้ 6 องศา ป๊อด โหระพานี่ ใบแบบเป็นจุดเป็นด่าง มันไม่ค่อยทนหนาวถ้า 5 องศาเนาะ ปะ ครูหนิงจะพาไปดูข้าวโพด ก่อนไปข้าวโพดดู มะเขือม่วง มะเขือยาว ตรงเหลงตรงเหลงอยู่เนี่ยทุกคน มะเขือยาวไทยสีเขียวก็เพิ่งโผล่ โอ้ย ปลูกไว้เต็มเลย ดวงอาทิตย์จะลาลับแล้ว ช่วงนี้ก็จะค่ำเร็วขึ้นนะคะ โอ้ย มาอีกแล้วนี่ นี่ นี่ ตัวทากนี่ นี่ พริกจินดานี่ เพิ่งจะมาเริ่มติดเม็ด โอ้ มันติดเม็ดช้ากว่าเพื่อน <laughs> โอ้ย จะแม่นเนาะ เด็ดใบออกอีกก่อน เด็ดใบ เด็ดใบ ไปบำรุงเม็ดไป เด็ดใบก่อน โอ้ย ปลิดปาปริก้า พริกหวานยักษ์ ใกล้แดงอยู่ทุกคนจ้า นี่ โอ้ มันก็ดกมาเนี่ย อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โอ้ ผักก็สู้ชีวิต ผัก โอ้ย มะเขือเปราะ ใหญ่ให้อีกแล้วจ้า โอ้ย ได้กินย้อนอยู่ <laughs> นี่อีก โอ้ย นี่ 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 เห็นไหม ยังได้กินอยู่ ยังได้กินอยู่ นู่น อุ้ย เครื่องบิน เครื่องบินมารับแล้ว โอ้ จอด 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 จอดหม่องนี้เลย จอด จอด <laughs> อย่าเพิ่งมารับ ยังไม่ถึงเวลากลับ นี่ข้าวโพดข้าวเหนียวของบ้านเรา ตรงนี้ก็มีพริกนะคะ มีแมงลัก นี่ สุกินีคอยตัดใบอันที่เก่าๆออกนะทุกคน เดี๋ยวมันก็โผล่ใบใหม่ บงใบใหม่ ใบใหม่ เรามาดูข้าวโพดข้าวเหนียว อุ้ย ต้นหนึ่งมีสองฝัก คิดถึงสมัยเด็กนะ พ่อครูหนิงมีไร่ ไร่ปลูกทั้งข้าวโพดนะ ความจำสมัยเด็กก็หยอดข้าวโพดช่วยพ่อ พ่อแบบเวลาเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยนะคะ ก็พ่อจะว่างนะ พ่อก็จะปลูกนั่นปลูกนี่ อุ้ย ข้าวโพดข้าวเหนียว เนี่ย สิได้ต้มกินแล้ว ปลูกอะไรที่อยากกินเนาะ ก็เอามาปลูก ปลูกทุกคน ให้มันแบบเหมือนเราได้อยู่เมืองไทยอย่างนี้นะ โอ้ย จะได้ต้มข้าวโพดกินอันฝักเนี่ย พ่อครูหนิงปลูกเยอะทุกคน ถ้าอยากว่าครูหนิงปลูกอะไรงามได้ใคร จากพ่อเนี่ยทุกคน พ่อปลูกไร่มะม่วง ไร่น้อยหน่า ไร่ข้าวโพด ไร่มัน อะไรอีก มันไอ้นั่นนะ มัน เดี๋ยว มันแก้ว ปลูกอะไรอีกอะ เยอะมาก พ่อเป็นคนที่ปลูกอะไรแล้วแบบงาม ดกงาม สงสัยครูหนิงจะได้พ่อมา อากาศดีเราก็เคลียร์สวนไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ผลไม้ยังมีให้เก็บอยู่นะ ลูกแพร แอปเปิ้ลนะคะ หนึ่งก็เคลียร์มุมนั้นมุมนี้ ในช่างตัดหญ้า สะอาดสะอ้าน ใบไม้ก็เริ่มร่วงละ ฤดูใบไม้ร่วงมาเยือน โอ้ย ดี อากาศอุ่น ไม่หนาว ช่างถอยรถมาแล้วนะ นี่ ได้กินข้าวโพดกันแล้ว ข้าวโพดกันแล้ว ข้าวโพด นี่ หอม หอมจัง โอ้ ฝักมันยังพอนั่นอยู่ พอซิม แต่รอสักหน่อยนะ รอสักแป๊บหนึ่งค่อยเก็บอีก อันนี้เก็บมาดู มันจะเป็นข้าวเหนียวขาวทุกคน เดี๋ยวกลับไทยซื้อแบบข้าวก่ำ ข้าวแบบดำๆเนาะ สลับขาว เอามาอีกก่อน เอามาปลูก อยากกินหยังก็ปลูกเนาะทุกคนเนาะ ปาเดินไปดูฟักแม้วกันค่ะ ไป ตัดใบไม้แล้วก็ร่วงมาอีก ดูแอปเปิลเดี๋ยวจะพาเก็บอีกนะ ครูหนิงอบเค้กทุกคนจ๋า ไม่ได้อบให้ดูเลย เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูใหม่นะ บางทีก็อบรีบๆอ่ะ อบไปสองรอบแล้วทุกคนจ๋า แอปเปิล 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 อบอร่อยมาก ป่าน้อยในสวน ถั่วมันหดไหม <laughs> ถั่วหดเจอหนาวหดจ้ำ โอ้ย เหี่ยวๆ เป็นยังไงกันล่ะ ดูฟักแม้วสิทุกคนดู โอ้โห จะได้เก็บอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนหลอดไฟนีออน ห้า หก โอ้โห เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ย ยาวไปนู่นเลย ย้อยไปนู่นทุกคนดู <laughs> โอ้ย งามมาก ดูความงาม ดก ทำปุ๋ยหมักเด้อทุกคน หมักหมักหมักเอาใบมงใบไม้ พวกพืชผักอะไรที่เราแบบจะทิ้งนะ เอาไปผสมถมกันนู่นเห็นไหม กองปุ๋ยหมักครูหนิง มันก็ทำให้พืชผักเราอุดมสมบูรณ์ ดูดกมาก ฟักแม้วทุกคนจ้า โอ้ย ยังไม่ไปนับทางนู้นนะเนี่ย ผักบุ้งโดนหนาวก็เหี่ยวตก ตกยอก ตกยอก ดูเคงามงาม นู่นอันนี้ก็พริกโจลองแล้วนะ ยาวจะตกพื้นแล้วนะ ใบตองก็ โอ้ย ต้นกล้วยโดนฟักแม้ว โดนฟักแม้วแบบว่าบีบคั้น <laughs> มันถมกันทุกคน เอ้า อย่างละลูกเอ้ย จัดการสวนมุมนั้นมุมนี้ งานเพียบทุกคนจ้า มุด มุดหน้ามุดหลังนี่ <laughs> พริกต้นนี้ก็ดกโพดดกโพ ทุกคนจ้าดู ขนาดเก็บไปแล้วนะเนี่ย ดกงาม นู่นก็มะเขือเปราะ นี่ก็พริก นี่ก็แมงลัก ปลูกไปทั่วไปทีป ตะไคร้ก็งาม เอาตะไคร้ไปต้มไก่ก่อนนะ นู่น ฟักแม้วทุกคน เริ่มเคลียร์ทำความสะอาดแล้วนะ ถั่วครูหนิงก็ดึงออก แล้วก็เก็บเอาฝักแก่ๆ เอาไว้ปลูกปีหน้า นี่ ผักชี ก็เก็บตอนมันแก่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งลูกมันแก่ เราก็จะได้พันธุ์ปลูกปีหน้าเห็นไหม ก็ปล่อยไว้นะคะ ต้นที่เราแบบไม่ได้เก็บเอาไปกินเนาะ ก็ปล่อยให้มันแก่ อันนี้ก็ลงปลูกใหม่นี่ ดู มองจนไม่เห็นบ้าน บ้านน้อยในสวนโดนฟักแม้วคลุม ปีหน้าคงจะไม่ปลูกตรงนี้แล้วทุกคน มันบังไปหมดเลย ต้นกล้วยก็โดนครอบงำ <laughs> โอ้ย ยามเย็นค่ะ ตอนนี้ก็จะหนาว เอ้ย หนาวมาเยือนก็ค่ำเร็ว พระอาทิตย์ไปแล้ว ลาลับแล้ว ปกติน่ะ 2 ทุ่มครึ่งอ่ะ ยังสว่างอยู่เลยนะ ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งคือมืดแล้วนะคะ แพรต้นเล็ก ยังดกอยู่เลยนะทุกคน ต้องรอแบบให้มันเหลืองๆอะ เหลืองๆแล้วก็อร่อย ต้นเนี้ยเป็นลูกแพรพันธุ์เนยนะคะ มันจะออกเหลืองนวล พอสุกแล้วมันจะหอมอร่อยนะพันธุ์เนี้ย พันธุ์ต้นใหญ่นะกินกรอบอร่อย แต่พันธุ์เนี้ยกินสุกคืออร่อยมาก เห็นไหม มันใกล้จะสุกแล้ว ใกล้เหลือง พาชมสวน ชมความสดชื่นค่ะทุกคน มันอากาศดี ครูหนิงก็เลยว่า เออ เดี๋ยวทำคลิปพาชมสวนดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัดคลิปเสร็จก็จะไปเคลียร์สวนต่อนะคะ ทำให้มันแบบสะอาดสะอ้าน แล้วเวลาเราก็ใกล้จะกลับไทย เราก็ไม่ต้องทำเยอะนะคะ เพราะว่ามันก็คงจะหนาวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรีบทำตอนช่วงอากาศดีนี่แหละทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวทำกับคงกับข้าว โอ้ย ครูหนิงทำอ่อมไก่ใส่ฟักแม้วไป แซ่บแซ่บ เดี๋ยวมาทำเมนูฟักแม้วให้ดูดีกว่าเนาะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ Schönen Abend ดู เขียวสดชื่นเนาะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย